สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเล่นซ่อนแอบ ฉัน ฉันเป็นคนหาโปรดกดติดตามด้วยนะ ไปกันเลย ให้ตัวเล็งนะ ไปกันเลย ไปกันเลย
จะอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
หาไม่เจอนี่
นี่ก็ไม่มี ไหนนะ อยู่ไหนนะ ไม่เห็นมีเลย ใครนั่น สีแดงแดง จะเอ๋ไม่มี ดูรอบๆที่
Rambut sepak lah.
เฮ้ย แต่สุดท้ายใช้รอง อยู่ไหนวะ ไม่เห็นมีเลย มีสามนาทีแล้วนะ ก็ไม่มี
Tengok dia pitu dah. Dia pitu.
ฮะ ไม่มีเอ้ยมีมีไก่นะคะ มีไก่ ฮะ ไม่มี
เฮ้ย
มีน้องตามมาด้วย สวัสดีค่ะ รถก็ไม่มี เอา นี่ก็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 นี่อะไรมันdi sini? Lagi ya. Tuh, mana? Lah. Mana? Lah, kau ni. Lagi.
Duk mana?
Duk mana? Yuna. Yo tu. Lagi cari to.
Sang.
แต่ฉันแอบที่นั้น
Sing.
ไปหานี่กันไปต่อไปไปช่วยกัน ไปช่วยกันต่อไปหาฮันนี่
Hmm. Oh, lima minit.
ไปหาฮันนี่
Jangan. แดงแดง
วิ่งวิ่งต้องวิ่งวิ่ง ไปเยอะเยอะเยอะ ฮันนี่อยู่ไหน
อู้ทุกคนนี่เจ้าของช่องอยู่นี่นะ
ไป ไปหา
นี่ผมเองเจ้าของช่อง
ไม่ต้องจับเวลาฮันนิสฮันนิส
ผมเป็นเจ้าของช่อง
เป็นคน
ตอนนี้ผมรับบทเป็นตากล้องก่อน
ยาก ยากมากอะ
ตอนนี้หาฮันนิสไม่เจอ
ทองไม่ใช่
อยู่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะไป ถ่ายตัวประกอบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมจะมารับบทเป็น เจ้าของช่องใหม่นะครับ ผมคือเจ้าของช่องมูฮำหมัดมุสลีมีนสุหลงโปรดกดติดตามด้วยนะ สี่ เหลือเวลาสิบนาทีสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลา อันนี้เป็นคนชนะ
อันนี้มาอะไรอยู่แอบที่ไหน
ออกมาได้แล้วนิส เธอเป็นคนชนะเลยเด้อ
อันนี้ป้า ตอนนี้แอบมาเนาะ นี่ที่นี่เหรออันนี้อันนี้นะ ตอนนี้
อืมฮันนี่ดูเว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 
Bukan, Ifan, Ifan aku bilang.
เอาไปกิน
Wow, ฉันชนะแล้วเย้ Dua kamu aku tak.
เป็นไงบ้างทุกคน
Ada lari.
ผมเป็นกับเจ้าของช่อง
Ada ini apa apa?
ที่ออกแบบรายการนี้ผู้ผู้ชนะก็คือฮานิสได้เงินห้าหมื่นบาท